ข่าวใหญ่สะเทือนวงการลูกทุ่งไทย ถ้าคุณเป็นคอเพลงลูกทุ่งตัวจริง วันนี้คุณต้องไม่พลาดเด็ดขาด จากเด็กสาวธรรมดาสู่ศิลปินที่ทั้งประเทศกำลังพูดถึง ต้นข้าวสุปรียา ว่าที่ราชินีลูกทุ่งคนใหม่ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้แอดมินสาวไอจะพาทุกคนคุณผู้ชมทุกๆท่าน ไปเจาะลึกทุกแง่มุม ทุกเรื่องราว ความฝันกำลังใจ และกระแสนิยมที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ จนหลายค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ต้องรุมจีบเธออย่างหนัก เธอคือใคร ทำไมถึงมาแรงขนาดนี้ และเธอจะก้าวขึ้นเป็นราชินีลูกทุ่งได้จริงหรือไม่ หาคำตอบไปพร้อมกัน ต้นข้าวสุปรียา เด็กสาวเสียงใสจากต่างจังหวัด เส้นทางของเธอเริ่มต้นจากเวทีเล็กๆ ในงานชุมชน ก่อนจะค่อยๆ สร้างชื่อจากการประกวดร้องเพลงทั่วประเทศ ความมุ่งมั่นและพรสวรรค์ทำให้เธอชนะใจคณะกรรมการ และคว้ารางวัลมาแล้วหลายเวที จนกระทั่งมีคลิปวิดีโอการแสดงของเธอถูกแชร์อย่างถล่มทลายในโลกออนไลน์ทำให้ชื่อต้นข้าวสุปรียา กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในเวลาอันสั้น ทุกครั้งที่เธอขึ้นเวที คุณจะเห็นภาพแฟนคลับนับพัน ถือป้ายไฟ เชียร์เสียงดังลั่น แม้ฝนตกก็ไม่ถอย มาลัยเงิน มาลัยดอกไม้ ถูกมอบให้เธอจนเต็มตัว นี่คือสิ่งที่เราเห็นชัดเจน ความรักจากแฟนคลับไม่ใช่แค่กำลังใจ แต่ยังเป็นพลังผลักดันให้ต้นข้าวก้าวไกลยิ่งขึ้น หลายคนถึงกับเดินทางข้ามจังหวัด เพียงเพื่อมาดูเธอร้องเพลงสดๆ สักครั้ง สัมภาษณ์สั้นๆ จากแฟนคลับ หนูรักพี่ต้นข้าวมากค่ะ เสียงเพราะนิสัยดี จะติดตามทุกเวทีเลย เมื่อความนิยมพุ่งสูงสุด แน่นอนว่ายักษ์ใหญ่ในวงการเพลงลูกทุ่งต้องหันมามอง มีข่าวลือหนาหูว่า หลายค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ เตรียมทุ่มงบมหาศาล เพื่อดึงตัวต้นข้าวเข้าสังกัด คำถามคือ เธอจะเลือกทางใด เพราะตอนนี้เธอยังเป็นศิลปินอิสระภายใต้การดูแลของทีมเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความรักและความจริงใจ ถ้าวันหนึ่ง ต้นข้าวได้ซิงเกิลแรกกับค่ายใหญ่ เพลงนั้นอาจจะขึ้นชาร์ตทั่วประเทศในเวลาไม่กี่วัน ทีนี้เรามาฟังกันว่า น้องต้นข้าวมีโอกาสขึ้นสู่ราชินีลูกทุ่งมากน้อยแค่ไหน 1. พรสวรรค์ด้านเสียงร้องที่โดดเด่น เสียงของต้นข้าวมีเอกลักษณ์มาก ใส กังวาน และมีพลังอารมณ์ในการถ่ายทอดบทเพลงทำให้ผู้ฟังเข้าถึงความรู้สึกในเนื้อเพลงได้อย่างลึกซึ้ง นี่เป็นสิ่งที่ศิลปินระดับตำนานหลายคนมีเหมือนกัน เช่น พุ่มพวงดวงจันทร์ หรือราชินีลูกทุ่งในยุคก่อนๆ การที่ต้นข้าวร้องเพลงสดได้ดีในทุกเวที แถมคุมเวทีใหญ่ ๆ ได้อย่างมั่นใจ แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้มีแต่พรสวรรค์ แต่ยังมีพรแสวงคือการฝึกฝนอย่างหนักเบื้องหลังอีกด้วย 2. ความนิยมและกระแสสังคมที่ร้อนแรง ตอนนี้ถ้าเราดูจากกระแสโซเชียล จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ต้นข้าวมีการแสดง จะมี FC เดินทางข้ามจังหวัดไปร่วมงานอย่างล้นหลาม คลิปวิดีโอต่างๆ ที่เกี่ยวกับเธอ ก็มียอดวิวสูงติดเทรนด์บ่อยครั้ง มีค่ายเพลงใหญ่ ๆ หลายค่าย เริ่มจับตามอง และนี่เป็นสัญญาณว่า ต้นข้าวกำลังกลายเป็นศิลปินที่ตลาดต้องการสูงสุด 3. ความสามารถรอบด้าน นอกจากร้องเพลง เธอยังมีบุคลิกสดใส เป็นกันเอง และสื่อสารกับแฟนคลับได้ดีมาก ตรงนี้ทำให้แฟนคลับรู้สึกผูกพัน และติดตามผลงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นจุดแข็งของศิลปินรุ่นใหม่ ที่ต้องมีทั้งความสามารถและเสน่ห์เฉพาะตัว 4. การสนับสนุนจากแฟนคลับและสื่อ ทุกครั้งที่ต้นข้าวขึ้นเวที เราจะเห็นชัดว่ามีมาลัยเงิน มีกำลังใจล้นหลามจากแฟนคลับอย่างต่อเนื่อง รวมถึงสื่อหลายสำนักก็ติดตามทำข่าวอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งนี่คือพลังผลักดันที่สำคัญ ที่จะช่วยให้ศิลปินก้าวไกลได้เร็วขึ้น 5. อนาคตและการวางแผนระยะยาว ถ้าต้นข้าวและทีมผู้ดูแลวางแผนเส้นทางการเป็นศิลปินอย่างชัดเจน มีเพลงซิงเกิลคุณภาพต่อเนื่อง และสามารถขยายฐานแฟนคลับไปต่างประเทศได้ ก็มีโอกาสสูงมาก ที่จะก้าวขึ้นเป็นราชินีลูกทุ่งยุคใหม่ได้จริง ๆ ทีนี้เรามาย้อนฟังกันนะคะว่า ใครบ้างที่ได้ขนานนามว่าคือราชินีลูกทุ่งที่แท้จริงสำหรับยุคก่อนและปัจจุบัน ราชินีลูกทุ่งในตำนานยุคคลาสสิก 1. พุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่งตัวจริงเสียงจริง ผู้ปฏิวัติวงการลูกทุ่งไทย ด้วยบทเพลงอย่างสาวนาสั่งแฟน และนักร้องบ้านนอก เธอคือตำนานที่ยังคงอยู่ในใจแฟนเพลงแม้จะจากไปหลายสิบปีแล้ว 2. ผ่องศรีวรนุช เจ้าของเสียงหวานทรงพลัง มีบทเพลงอมตะอย่างคะนึงครวญและกอดฉันหน่อยถ้าอ้ายฮัก 3. สายัณห์สัญญา แม้จะเป็นนักร้องชาย แต่มีบทบาทคู่ขนานกับราชินีลูกทุ่งหญิง และยุคเดียวกันมักถูกยกมาเปรียบกับพุ่มพวง ในฐานะราชาลูกทุ่ง ราชินีลูกทุ่งรุ่นต่อมา ยุคเปลี่ยนแปลง 1. ขวัญจิตศรีประจัน ราชินีเพลงพื้นบ้านที่สร้างชื่อจากหมอลำ และเพลงลูกทุ่งผสมพื้นบ้าน 2. สิริพรอำไพพอง เจ้าของเพลงดัง อสรรัก และขอเพียงรักจริง ที่ครองใจคนฟังทั่วประเทศ 3. บานเย็นรากแก่น ราชินีหมอลำที่สร้างชื่อเสียงให้หมอลำเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ 4. ราชินีลูกทุ่งยุคใหม่ 1. ตั๊กแตนชลดา นักร้องหญิงมากความสามารถ เพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คือเพลงแจ้งเกิดที่สร้างปรากฏการณ์คนฟังทั้งประเทศร้องตาม 2. ดอกอ้อทุ่งทอง ราชินีลูกทุ่งอีสานยุคใหม่ ที่มีเพลงไพเราะกินใจหลายเพลง 3. ไฮอภาพรนครสวรรค์ เจ้าของเพลงดัง เลิกแล้วค่ะ ที่กลายเป็นเพลงฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง 4. จินทราภูลลาภ ราชินีหมอลำลูกทุ่งยุคใหม่ ที่สร้างเพลงดังมากมาย เช่น สาวชัยภูมิ และน้ำตาหล่นบนที่นอน เส้นทางสู่ราชินีลูกทุ่งไม่ง่าย แต่ถ้ามองจากวันนี้ ต้นข้าวสุปรียามีครบทุกองค์ประกอบ พรสวรรค์ ความขยัน ความรักจากแฟนคลับ และโอกาสที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า คืนนี้เราขอส่งกำลังใจให้ต้นข้าวสุปรียาก้าวไปสู่จุดสูงสุดของวงการลูกทุ่ง และอาจจะกลายเป็นราชินีลูกทุ่งคนใหม่ของเมืองไทยในไม่ช้านี้